สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดูดูสเปคคอมนะครับ เอ้ยดูว่าเราลง ไดร์เวอร์ครบหรือยังนะครับ ก่อนอื่นจะเข้าไปที่ สตาร์ทเลือกคอมพิวเตอร์ คลิกคลิกขวาที่คอมพิวเตอร์เลือก Manage นะ โอเคปึ๊บก็จะได้มาหน้าแบบนี้นะครับ ต่อไปก็เลือก Device Manage นะครับ นี่ครับ ถ้าเราลงครบนะครับ ตรงนี้จะไม่ขึ้นนะครับ แต่อันนี้ผมลงไม่ครบนะครับ มันก็เลยขึ้นมานะ จะขึ้นว่าอะไรเอ่ยนะครับ ก็ผมขาดแค่สองไดนะครับ ก็เดี๋ยวจะลงนะครับ ลงนี่ครับ เดี๋ยวจะผมให้ดูนะว่าลงยังไง อันนี้ไม่ลงไม่เกี่ยว โอเค แล้วก็ทำการติดตั้งไดอะไรให้เสร็จนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ